กราบสวัสดีทุกคนนะคราวนี้พวกผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับจากทางฝั่งแบรนด์ OPPO ตบมือครับ <laughs> เสียงดังไม่ได้เพราะว่าเสียงมันคอมันแหบนะครับช่วงนี้มันก็ใช้เสียงเยอะนะครับตะโกนโหวกเวกโวยวายเล่นกันในออฟฟิศนี่แหละ <laughs> OPPO มาแล้วนะครับกับการทำสมาร์ทวอชครั้งแรกของแบรนด์ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์อย่าง Huawei Apple Samsung นะครับเขาทำสมาร์ทวอชกันออกมา สองสาม gen ละนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกของ OPPO ที่ทำออกมานะครับมีครั้งแรกของโลกด้วยเหมือนกันนะครับก็คือหน้าจอเขาเนี่ยเป็นหน้าจอ ทรี ดี Curve ครั้งแรกของโลกในรุ่นพี่เขานะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากมี Wear โอ เอส มาให้นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์จากทางฝั่ง Google มีโตให้โหลดแอปเยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆแอปนะครับมีหน้าตาให้โหลดใช้เป็นแสนรวมถึงมี ยู ไอ ที่ custom ให้เฉพาะเราด้วยก็มีเหมือนกันนะครับมี เอ ไอ มีอะไรทำให้เรียบร้อยแล้วก็การใช้งานเนี่ยถ้าที่ผมไปใช้งานมานะครับอย่างการ tracking การนอนหลับเอ่ย tracking การออกกำลังกายเอ่ยแม่นใช้ได้นะครับแล้วก็ฟีเจอร์พื้นฐานอย่างเช่นการโทรเข้าโทรออกเอ่ยการแจ้งเตือนเอ่ย custom ไมค์นู่นนั่นนี่เอ่ยเนี่ยผมว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับกับราคาที่เปิดมาอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้แรงมากนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในรุ่น 41 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวท็อปหรือว่าตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยนะครับก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ออกเขาวางขายเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมเนี่ยได้เอามาลองเล่นก่อนเปิดตัวประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ก็กราบแทบเท้า OPPO ด้วยแล้วกันที่ส่งมาให้เราได้ลองเล่นนะครับครั้งแรกของแบรนด์เนี่ยนะครับหลายๆแบรนด์อย่าง Apple Watch ทำมาครั้งแรกแบตไหลเป็นเปิดก๊อกเลยนะครับ Samsung ทำมาครั้งแรกแบตก็ไหลเป็นเปิดก๊อกเหมือนกันดังนั้นครั้งแรกของแบรนด์เนี่ยมันไม่มีอะไร perfect ตัวนี้เองก็เหมือนกันนะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าได้ฟังกันว่าเท่าที่ไปลองใช้งานมาแบบจริงๆจังๆนะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเฮ้ยมันดียังไงบ้างนะครับแบตเตอรี่อึดไหมนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเองก็คาใจเพราะว่าในเลขสเปคในกระดาษเนี่ยครับเฮ้ยมันใช้งานได้แค่วันหนึ่งหรือว่าวันครึ่งเองนะครับเอาไปใช้งานจริงมันจะพอหรือเปล่าวะพี่นะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าผมเองเนี่ยรีวิวนาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอชมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ เรือนแล้วนะครับซื้อเองใช้ด้วยรีวิวด้วยนะครับแล้วก็หลายๆแบรนด์ที่ผมประสบพบเจอมาเนี่ยนะครับหนึ่งแล้วจะมีปัญหาเรื่องของ โอ เอส หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ไม่ค่อยนิ่งอย่าง Huawei ก็จะมีซอฟต์แวร์ของตัวเองนะครับ Samsung ก็จะมีซอฟต์แวร์ของตัวเองแต่ว่าในฝั่งของโลกสมาร์ทวอชที่มันเป็นกลุ่มใหญ่จริงๆเนี่ยเขาจะใช้ Wear โอ เอส by Google นะครับตัวนี้ก็เป็น Wear โอ เอส by Google กันแล้ว Wear โอ เอส by Google ที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็คือของ TicWatch Pro นะราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน โดยส่วนใหญ่นะครับจะหลักหมื่นกันหมดเลยนะครับเพราะว่ามันต้องมีค่า license หนึ่งละสอง generation ใหม่ของ Wear โอ เอส มันจะต้องรองรับการจ่ายเงิน Google Pay ซึ่งมันจะต้องมีชิป เอ็น เอฟ ซี ฝังเข้ามาอีกมีการ Certify Snapdragon นะครับมีการใส่แรมพอที่จะแบบใส่แอปพลิเคชันเข้าไปมี Storage ให้โหลดแอปเข้าไปทำให้ต้นทุนมันเนี่ยมันจะกดให้ต่ำกว่าหมื่นไม่ได้นะครับเท่าที่ผมเจอมานะตัวนี้ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ให้ฟีเจอร์อย่างที่ผมเล่ามาในพวกหลักหมื่นที่ให้มาครับตัวนี้ให้มาเหมือนกันตอนแรกเนี่ยผมเองเอ้ยมันจะขายออกได้ไงวะแต่พอเราย้อนกลับมาดูตัวเราจริงครับนาฬิกาสมาร์ทวอชผมมีเป็นสิบเรือนนะครับฟีเจอร์แบบนี้ใน rate ราคาประมาณ ห้าหก พัน แล้วได้ Wear โอ เอส อ่ะไม่มี <laughs> อันนี้ก็คือต้องแจ้งไว้ตามตรงนะครับ แรมเนี่ยให้มาหนึ่งกิก ROM เนี่ยให้มาแปดกิกนะครับหน้าจอที่ให้มาเนี่ยอันนี้จะต่างกันแล้วนะครับหน้าจอในรุ่นพี่เขาเนี่ยตัว สี่สิบหกมิลลิเมตรจะเป็น ทรี ดี Curve นะครับครั้งแรกของโลกเลยนะครับกับราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วย <laughs> ก็ถือว่าเป็นหน้าจอ AMOLED แล้วก็ตัว พี พี ไอ เนี่ยนะครับถือว่าละเอียดมากผมเองก็พยายามเพ่งมองแล้วนะว่าจอมันจะแตกหรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วสมาร์ทวอทช์ราคาถูกๆเนี่ยจอมันจะไม่ได้ละเอียดมากอันนี้จอละเอียดใช้ได้เลยแล้วก็มีรองรับ Always on Display ด้วยเพราะว่าเขาเป็นจอ Super AMOLED เนาะสีสันดีนะครับใช้งานได้กลางแจ้งสบายสามารถที่จะปรับแสงสว่างหน้าจออัตโนมัติได้นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยเลยรุ่นเล็กเองก็เป็นจอ AMOLED เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวรุ่นที่เป็น สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยจะเป็นหน้าจอธรรมดานะครับแบนๆไปดีไซน์จะคล้ายๆกับ Apple Watch ตัว สามสิบแปดมิลลิเมตรหน่อยนะครับหลายๆคนคงไปล้อกันแล้ว <laughs> ผมไม่ซ้ำเติมแล้วกันแต่ว่าดีไซน์ของรุ่นรุ่นน้องเขาหรือว่า สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยอันนี้คล้ายๆจริงนะครับแต่ว่าผิวสัมผัสหรือว่า texture หรือว่าปุ่มอะไรเงี้ยครับไม่เหมือนกันอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับส่วนรุ่นพี่เขา สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับไม่เหมือนเลยเพราะว่ามันเป็น ทรี ดี Curve มาตรฐานการกันน้ำนะครับตัวนี้สามารถใส่กันน้ำได้ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ดีมากนะอย่าง Apple Watch Gen แรกก็ไม่ได้กันน้ำเท่าไหร่นะครับพอกันน้ำกระเซ็นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าว่ายน้ำไม่ได้แต่ว่า OPPO Watch เนี่ยเปิดมา Gen แรกก็ใส่ว่ายน้ำได้เลย สี่สิบหกมิลลิเมตรเนี่ยกันน้ำได้ลึก ห้าสิบ เมตรรุ่นน้องเขากันน้ำได้ลึก สามสิบ เมตรผมไม่ได้มีกิจวัตรประจำวันที่ต้องไปว่ายน้ำอยู่แล้วอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครจะเอาไปจมน้ำนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ชีวิตผมก็จะล้างจาน <laughs> ถูบ้านอะไรเงี้ยเออถ้าเกิดมันโดนน้ำก็มีปัญหาแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดว่าตาม spec sheet นะ สี่สิบหกมิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ได้ สามสิบหก ชั่วโมงในโหมด smart นะครับคือใช้งานปกติอยู่ได้ สามสิบหก ชั่วโมงแล้วก็ประหยัดพลังงานหรือว่า power save mode ของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับหรือว่า สาม อาทิตย์ตัว สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยนะครับ smart mode จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง วัน ถ้าเกิดว่าเปิดตัวโหมดประหยัดพลังงานเนี้ยครับก็จะอยู่ได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับสิบสี่ วันเนาะใช้งานห่างกันรุ่นพี่วันครึ่งรุ่นน้องวันเดียว safe mode รุ่นพี่ สาม อาทิตย์รุ่นน้อง สอง อาทิตย์เดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันว่าแบตมันเป็นยังไงบ้างบางอย่างมันดีกว่า spec sheet บางอย่างแย่กว่า spec sheet เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้นะครับฟีเจอร์หนึ่งที่เป็น key หลักเลยคือนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมี fast charge ด้วย fast charge ของนาฬิกาตัวนี้เนี่ยนะครับด้วยตัวแท่นเขานะถ้าเกิดว่าคุณแกะมาดูภายในกล่องเนี่ยนะครับมันจะเป็นแท่นชาร์จหน้าตาแบบนี้นะครับไม่สามารถแยกออกจากกันได้สามารถชาร์จจากศูนย์จนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับซึ่ง OPPO เรารู้แล้วเขาเป็นผู้นำด้านการ fast charge นะครับอย่าง fast charge ที่เร็วที่สุดในโลกก็ของเขานะครับอย่างสมาร์ทโฟนที่ผมใช้อยู่ Oppo Find ทู Pro ก็ fast charge เร็วที่สุดในโลกเหมือนกัน หกสิบห้า วัตต์นาฬิกาเขาก็ไม่น้อยหน้าครับมี fast charge มาให้เหมือนกันคือต้องแจ้งก่อนว่าเวลาเราจะชาร์จนาฬิกาสมาร์ทวอชเนี่ยนะครับด้วยด้วยแบตเตอรี่มันเล็กด้วยตัวมันเล็กเนาะมันจะรองรับ fast charge ไม่ค่อยได้นะครับมันจะใช้เวลาชาร์จจากศูนย์ถึงร้อยให้เต็มเนี่ยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงโดยทั่วไปนะครับทั้ง Apple Watch ทั้ง Samsung ทั้ง Huawei ประมาณ สอง ชั่วโมงถามว่าจำเป็นจะต้องใช้อะแดปเตอร์ของ OPPO ไหม เพราะว่าอย่าง fast charge โดยทั่วไปเวลาเราใช้งานกันเนี่ยมันจะต้องมีอะแดปเตอร์พิเศษของมันอย่างเช่นอยากใช้ fast charge Samsung ก็ต้องใช้ fast charge ของ Samsung เท่านั้นที่เป็นหัวของมัน อยากใช้ fast charge OPPO ก็ต้องใช้หัว fast charge OPPO เท่านั้นมันถึงจะทำงาน fast charge ตัวนี้เองเนี่ยผมลองแล้วนะครับคุณใช้อะแดปเตอร์อะไรก็ได้ นาฬิกาขึ้น fast charge หมดเลย ผมแบบวู้ใช้โน้ตบุ๊กใช้ MacBook ในการชาร์จนะครับ เฮ้ย มันขึ้น fast charge สิบห้า นาทีได้ไปประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วผม test แล้วจริงอย่างโม้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้อะแดปเตอร์ของ OPPO ใช้อะแดปเตอร์อะไรก็ได้ แล้วก็สายของตัว สี่สิบหกมิลลิเมตรตัวรุ่นพี่เนี่ยกับรุ่นน้องเขาอย่างตัว สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยนะครับใช้สลับกันไม่ได้ของใครของมัน ผมลองแล้วนะครับ อันนี้ตอบคำถามให้เลยเผื่อใครอยากแบบเฮ้ยพี่ผมอยากเปลี่ยนสายว่ะใช้สีดำแต่ว่าชอบสายสี pink gold ของตัวรุ่นน้องเขาเอามาเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้นะครับก็แจ้งไว้ในเรื่องของสายนะ เริ่มจากตัว ยู ไอ ก่อนละกัน ผมใช้ Wear โอ เอส มาหลายตัวมาก เหมือนคล้ายๆกับ Android อ่ะเออเอาง่ายๆเหมือน Android ในสมาร์ทโฟนเราอะครับ คือมันจะมีหลายๆเจ้าที่เอาไปใส่ บางคนก็เอาแบบ pure ไปเลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่ง Optimum Optimize อะไรนะครับ แต่ว่า OPPO Watch เนี่ยไม่ใช่นะครับเขาเอาไป custom ใหม่ อย่างเช่นตัวไอคอนก็ปรับให้มันน่ารักขึ้นนะครับ ดูแบบคล้ายๆกับ Color โอ เอส แล้วเวลาเรากดปุ่ม หรือว่าเวลาเรา move ซ้าย move ขวาครับ มันจะมี feeling แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยคือมันมันดูดี เอางี้ดีกว่าสำหรับผมมันดูดีนะครับ สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ อย่างเช่นว่าคุณอยากจะโหลดตัว wallpaper นะครับ wallpaper เนี่ยมีเป็นแสน wallpaper ให้คุณเลือกใช้ มีทั้งฟรี มีทั้งเสียเงินนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะฟรีนะครับ ก็ไปโหลดมาใช้กันได้ แอปพลิเคชัน อย่างเช่นตัว Spotify นะครับ ไว้ control เพลง หรือว่ามีตัวเมลไว้อ่านนะครับ ตัว Messenger ไว้อ่านข้อความเวลาเพื่อนเราส่งเข้ามาแล้วเราอยู่ห่างกับตัวมือถือเราอะไรเงี้ย มันก็จะเด้งขึ้นมาในนี้ก็ได้นะครับ เป็นแอปแยกให้โหลดเลย หรือว่าเปิด Google Map หรือว่ามีแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของการจับเวลา เรื่องของการบันทึกเสียง เรื่องของการแปลภาษาอย่างเงี้ย คือคือโหลดได้หมดเลยนะครับ มีตัวการสั่งงานด้วยเสียงกับ Google ด้วยก็คือ Google Assistant นะครับ กดปุ่มข้างบนค้างไว้อะไรเงี้ย ก็จะแบบสั่งงานด้วยเสียงได้ เฮ้ย อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง แปลคำนี้ให้หน่อย คือมันสามารถสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับ การออกกำลังกายนะครับ แน่นอนซื้อสมาร์ทวอชไปหลายๆคนซื้อไปออกกำลังกาย หลายๆคนซื้อไปแจ้งเตือนนะครับ ถ้าคุณอยากจะออกกำลังกายนะครับ อันนี้มีโหมดออกกำลังกายให้คุณเล่นเยอะแยะมากนะครับ เซนเซอร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เซนเซอร์มีให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แล้วเท่าที่ผมใช้งานมาคือใช้งานดีมากนะครับ กับราคานี้นะ คือโคตรดีแล้วนะครับ เซนเซอร์วัดการนอนหลับอะไรเงี้ย โอ้โห โคตรแม่น คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลองใช้งานจริงๆครับ มันก็จะบอกไม่ได้ว่าเฮ้ย มัน tracking เวลานอนแม่นนะเว้ย ผมเนี่ยลองใส่ซ้ายขวาเลยนะครับ ซ้ายก็จะเป็นตัวรุ่นน้อง ขวาก็เป็นตัวรุ่นพี่นะครับ แล้วลองหลับดู ตื่นมา แล้วดูเวลาที่มันห่างกัน เฮ้ย มันห่างกันแบบ สองสาม นาทีอ่ะ มันวัดได้ไหมกระทั่งว่า เฮ้ย ตื่นมากี่ครั้ง คุณหลับลึกแค่ไหน คุณ คุณไม่ได้หลับลึกนะ นี่หลับเล่นๆอะไรประมาณนี้ เอ้ย มันวัดได้ แล้วทั้งสองตัวนี้ครับ คือแม้ว่าจะเป็นรุ่นน้องก็ตามแต่เนี่ย tracking ดีไม่แพ้รุ่นพี่ การ movement การออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ สมมติว่าอยู่ๆผม ผมออกจากออฟฟิศนะ ผมไปวิ่งเลย ผมไม่อยากกดเปิดโหมด มัน tracking ให้เองอัตโนมัติ แล้วมันเปิดโหมดวิ่งของมันเองนะครับ มันจะจับเวลาวัดรอบวัดอะไรให้ คือ คือดีอะโหมดออกกำลังกายใช้งานได้จริงนะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากไปจมน้ำ อย่างเช่นฝนตกวิ่งวิ่งอยู่ฝนตกเงี้ย ก็ไม่ต้องกุลีกูจอเข้าที่ร่ม คุณวิ่งผ่าฝนไปเลยครับ เป็นไข้ ไม่ใช่ <laughs> มันกันน้ำนะครับก็อันนี้คือเรื่องของการออกกำลังกายมีโหมดมาให้เล่นเยอะมากคือถ้าเกิดบรรยายเรื่องโหมดออกกำลังกายของสมาร์ทวอทช์ในปี สองพันยี่สิบอะครับมันบรรยายไม่หมดอยู่แล้วเดินวิ่งว่ายน้ำ weight training เอาอะไรอีก <laughs> มีทุกอันแล้วก็สามารถ custom บางอย่างได้อย่างเช่น สมมุติบางคนเป็นโรคหัวใจเงี้ยครับหรือว่ากลัวว่าจะออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วหัวใจจะทำงานหนักเรา custom ได้ว่าถ้ามันเต้นจนถึงจุดเนี้ยให้แจ้งเตือนให้หน่อย หรือบางทีเราเราตื่นเต้นกับอะไรจะโดนเจ้านายด่าอะไรเงี้ยแจ้งเตือนให้หน่อยใครเป็นโรคหัวใจอยู่มันเซตได้ละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันง่ายๆเลยครับคือ Wear โอ เอส นะครับเป็นเป็นชื่อแอปพลิเคชันของ Google เขาคุณโหลดตัวนี้มาคุณเปิดเครื่องนะครับมันจะ sync กันเองคือง่ายๆคือวิธีการติดตั้งวิธีการลงคือผมว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยใครที่ซื้อสมาร์ทวอชพวกนี้ไปเนี่ยคือลงเป็นกันแน่นอนมันง่ายมันไม่ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วครับตอนที่ติดตั้งหลังจากที่แกะกล่องมานะครับผมใช้เวลาติดตั้งไม่ถึง สาม นาทีเสร็จอีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณอยาก custom ยู ไอ อย่างตัวนี้นะครับผม custom ยู ไอ ให้มันเข้ากับชุดผมเนี่ยเป็น เอ ไอ Outfit มันเป็นวิธีการออกแบบลายบนหน้าปัด ยู ไอ อะครับให้มันเหมาะกับชุดที่เราใส่ในวันนั้น สมมติว่าวันนี้ผมไปทำงานออฟฟิศผมก็ใส่เสื้อขาวกางเกงดำอ่ะผมก็ถ่ายผมตอนที่ใส่เสื้อขาวกางเกงดำเซลฟี่คลิกเดี๋ยวระบบมันจะเลือกให้ว่าลายแบบไหนที่มันเหมาะกับเสื้อขาวกางเกงดำนึกออกปะหรือวันนี้ผมอยากจะไปงานประชุมสัมมนาผมอยากเป็นคนเด่นในงานนะครับผมใส่เสื้อเหลืองกางเกงดำผมก็กดถ่ายเซลฟี่ตัวเองคลิกนะครับแล้วเดี๋ยว ยู ไอ มันจะเลือกหน้าตา ยู ไอ ที่มันที่มัน customize มาให้เราโดยเฉพาะเนี่ยนะครับกับเฉดสีที่เราใส่ในวันนั้นให้มันใส่แล้วมัน matching กันมากที่สุดเวลาเราไปออกงานนาฬิกามันเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับคุณลองดูเนี่ยผมใส่เสื้อเหลืองนี่คือหน้าตาหน้าตา ยู ไอ ที่มันออกแบบมาให้มันเข้ากับชุดที่ผมใส่มากที่สุดอะไรประมาณนี้คือคือมันทำได้ขนาดนั้นถ้าคุณซื้อ OPPO Watch ไปนะครับโหลดแอปตัวนี้เพิ่มด้วยสรุปแล้วใช้แอปอยู่ สอง ตัวนะครับ Wear โอ เอส กับ HeyTap Health นะครับทีนี้หลังจากที่ไปลองใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ค้นพบข้อดีข้อเสียของเขาเนี่ยประมาณหนึ่งนะครับข้อดีเลยเนี่ยอย่างแรกนะครับชาร์จเร็วมันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเราตัดเรื่องของฟีเจอร์การออกกำลังกายการรับสายการแจ้งเตือนซึ่งมันเป็น standard ของ Smart Watch ปี สองพันยี่สิบ อยู่แล้วเนี่ยนะครับชาร์จเร็วเนี่ยไม่มีใครให้มาได้เลยกับ rate ราคานี้นะครับแล้ว OPPO เป็นแบรนด์ที่เก่งเรื่อง fast charge อยู่แล้วเรารู้กันอยู่ สิบห้า นาทีได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับผมมันว้าวมากเพราะว่าผมเป็นผู้ชายนะครับแล้วผู้ชายมันจะขี้เกียจเรื่องของการชาร์จมือถือมากนะครับตอบโจทย์สุดๆนะครับผมวางแปะไว้แล้วผมเข้าไปอาบน้ำออกมาแบตได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> คือผมอาบน้ำเร็วนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเสร็จอะไรเงี้ยปั๊บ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 ถ้ารวมแต่งตัวด้วยนะครับครึ่งชั่วโมงหรือว่าเอาเหอะสี่สิบนาทีเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับมี fast charge มาให้ด้วยกันทั้งคู่อันนี้คือดีมากแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับอย่างรุ่นพี่เขานะครับเขาเคลมมาว่าถ้าคุณใช้งานมันอยู่ได้ประมาณวันครึ่งใช่ไหมครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งในการใช้งานแบบเต็มที่เลยผมไปใช้งานมาเนี่ยผมอยู่ได้ประมาณสองวันบอกไว้ก่อนว่าสองวันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะครับอาจจะแบบแตะไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ดูแจ้งเตือนหรือว่าไม่ได้ sync กับมือถือมากมายนะอยู่ได้ประมาณสองวันแต่ถ้าเกิดว่าคุณ sync กับมือถืออะไรเงี้ยก็ประมาณวันครึ่งตามที่เขาเคลมมาถ้าคุณเปิด safe mode นะครับผมเฉลี่ยให้ละกันว่าผมเหลือแบตเตอรี่อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็กดค้างที่ปุ่มข้างล่างนะครับมันจะเข้าหน้า Power Save ให้นะครับ หน้า Power Saver เนี่ยเวลาเรากดแล้วเราเข้าไปเนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะใช้งาน ยู ไอ บางอย่างได้ Smart Watch หลาย ๆ แบรนด์เวลาเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยครับมันจะเป็นแค่จอขาวดำอย่างเดียวอย่างอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือ Wear โอ เอส เหมือนกันเวลาเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานมันจะเป็นจอขาวดำอย่างเดียวครับโชว์แค่เวลากับนับก้าวแค่นั้นไม่ได้ทำอะไรมาก แต่ว่าของ OPPO ไม่ใช่ครับเวลาเราเข้าโหมด Power Saver เนี่ยนะครับมันจะโชว์ทั้งตัวนาฬิกาหนึ่งละมีโชว์นับก้าวแล้วเราสามารถปัดเข้าไปดูนับก้าวแบบ ยู ไอ น่ารักน่ารักได้ ปัดเข้าไปเพื่อที่จะให้มันทำงานอย่างเช่นตัวตัววัดอัตราการเต้นของหัวใจอะไรเงี้ยครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมาร์ทวอทช์เวลาเราเปิดโหมด power saver เนี่ยนะครับไม่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้เพราะมันต้องการ save พลังงานไว้เยอะๆ อันนี้สามารถทำให้ได้แล้วก็โหมด power saver มันเนี่ยยังเป็นจอสีอยู่อันนี้ผมชอบนะครับมันยังดูแบบดูไม่เหมือนว่าเราเปิดโหมด power saver ส่วนรุ่นเล็กตาม spec sheet เนี่ยมันบอกว่าใช้งานได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ว่าผมไปลองใช้งานแบบจริง ๆ จังๆมาแล้วนะครับจะอยู่ได้ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างตัวรุ่นพี่เนี่ย สี่สิบหกมิลลิเมตรเนี่ยเคลมว่าอยู่ได้วันครึ่ง ผมใช้งานเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สอง วัน แต่รุ่นน้องเนี่ยเคลมว่าอยู่ได้ หนึ่ง วัน ผมใช้งานแล้วเนี่ยอยู่ได้ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับถ้าให้เทียบแบบเห็นภาพง่ายๆนะครับตัวรุ่นน้อง สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะพอๆกันเลยกับ Apple Watch สามสิบแปดมิลลิเมตรซีรีส์สามคือผมใช้งานหลาย ๆ แบรนด์พยายามเทียบกันดูนะครับคือเอาง่ายๆว่าถ้าคุณอยากใช้งานแบบสบายใจชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าวันหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ยาวๆแน่นอนเนี่ยนะครับไปใช้รุ่นพี่เขานะครับรุ่นน้องเนี่ยตัวรุ่น สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยเอาออกจากบ้านไปหกโมงเช้านะครับกลับมาถึงบ้านแล้วแบตหมดเนี่ยประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนั้นนะครับแต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยสมมุติว่าเราไปออกจากบ้านตอนเช้าหกโมงนะครับถึงบ้านแล้วเนี่ยแบตมันยังเหลืออยู่ประมาณนึงบางทีเราอาจจะแบบไปทานข้าวกับลูกค้าบางทีเราอาจจะไป hang out กับเพื่อนต่อนะครับไปเที่ยวผับกลับมาตีหนึ่งตีสองแบตก็ยังเหลืออยู่จนถึงตอนนั้นนึกออกปะคือคือสามสิบหกชั่วโมงที่มันให้มาเนี่ยครับมันเหลือไว้ก่อนเผื่อบางอย่างที่แบบเอ้ยวันนั้นเราโทรเข้าโทรออกเยอะหรือว่ามีแจ้งเตือน Messenger เยอะๆหรือว่าค้นหาโทรศัพท์มือถือบ่อยๆหรือว่าเรา customize มันหรือว่าเราไปฟังเพลงในในการออกกำลังกายเยอะๆอะไรเงี้ยครับมันอาจจะกินพลังงานเยอะมันอาจจะทดแทนกันได้นะครับก็อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแล้วไม่ได้ไปโลดโผนโจนทะยานอะไรมากคืออยู่กับร่องกับรอย <laughs> ส่วน สี่สิบหกมิลลิเมตรเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่บางวันนะครับอาจจะมีกิจกรรมที่จะต้อง active เป็นพิเศษ บางวันจะต้องไปยิมช้าเป็นพิเศษ บางวันอาจจะต้องไป hang out กับเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมจะแนะนำเลยให้เอารุ่น สี่สิบหกมิลลิเมตรมันสบายใจกว่า เพิ่มตังค์อีกประมาณ สองพัน บาท ได้จอที่เป็น ทรี ดี Curve ครั้งแรกของโลกนะครับ ได้แบตเตอรี่ที่อึดกว่า แล้วก็ได้หน้าจอที่ใหญ่กว่าด้วย ก็อันนี้อันนี้แจ้งไว้สำหรับแบตเตอรี่ ข้อดีอย่างที่ สอง ที่ผมเจอมาเลยคือมันสามารถใช้งานได้ สอง ระบบนะครับสมาร์ทวอทช์หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมันใช้งานได้กับแบรนด์มันแบรนด์เดียว หรือว่าใช้งานได้กับตัว โอ เอส ใด โอ เอส หนึ่งเท่านั้น อันนี้ใช้งานได้ สอง โอ เอส รองรับได้ค่อนข้างลึก iOS ก็รองรับอย่างที่บอกไปคือ iOS สิบสอง ขึ้นไปนะครับ Android ก็ Android หก ขึ้นไป ซึ่งมันหลายปีมากๆแล้วอ่ะ สี่ ห้า ห้า หก ปีกันมาแล้วอ่ะ iOS เก่าๆ หรือว่า device เก่าๆ ที่เปิดตัวมา มันก็ยังใช้งานได้อยู่ดังนั้นใครที่ใช้มือถือรุ่นเก่าๆนะครับกังวลว่าเอ้ยจะใช้ได้หรือเปล่าว่าพี่ Android หก ขึ้นมาใช้งานได้หมดนะครับถ้า iOS สิบสอง ขึ้นมาใช้งานได้หมดหรือว่าตั้งแต่ iPhone หกอ่ะใช้งานได้หมดเลยมันหาซื้อง่ายมันมันไว้วางใจได้สมมติว่าคุณใช้ผ่านไปสักปีสองปีเงี้ยคุณทำพังขึ้นมาแล้วไปเปลี่ยนนะครับอะไรในนั้นมันน่าจะสำรองอยู่แล้วแน่ๆนะครับ OPPO เป็นแบรนด์ที่มีเรื่องของ service ที่ดีแล้วก็หาศูนย์ง่ายหลายๆแบรนด์ที่เป็น Wear โอ เอส เนี่ยนะครับหรือว่า Smart Watch หลายๆแบรนด์เนี่ยผมเคยเอาไปลองเคลมมาแล้วบางเรือนเนี่ยเป็นหมื่นด้วยซ้ำแต่ว่าศูนย์บริการมันมีน้อยนะครับต้องส่งผ่านตัวแทนจำหน่ายซึ่งมันใช้เวลาในการเคลมเป็นเดือนนะครับแต่อย่างเงี้ย OPPO ไงครับมันศูนย์บริการอยู่ใกล้บ้านเราคือมีเกือบทุกจังหวัดอ่ะคุณเดินไปที่ไหนก็ได้ใช้เวลาเต็มที่ชั่วโมงนึงเปลี่ยนแบตหรือว่าเกิดมี defect อะไรขึ้นมาเราก็สามารถไปหาพนักงานที่นั่นให้เขาช่วยทำให้เราได้อะไรเงี้ยเอ้ยมันง่ายกว่านะครับศูนย์บริการเยอะมันดีแบบนี้แหละแล้วแบรนด์มันเป็นแบรนด์ที่คุ้นหูคุ้นตาคนนะดังนั้นวันหนึ่งคุณช็อตตังค์ขึ้นมานะครับหรือว่าคุณอยากเปลี่ยนรุ่นสมมติใช้ สี่สิบเอ็ด อยู่อยากเปลี่ยนเป็น 46 มันสามารถ trade หรือว่าขายแล้วไปซื้อรุ่นใหม่มันง่ายกว่านะครับนี่เป็นข้อดีหนึ่งที่เจอมาเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีของเขาส่วนข้อเสียนะครับเท่าที่ไปเจอมานะอันนี้เล่าแบบแฟร์ๆเลยนะครับอยู่กับมันมาอาทิตย์หนึ่งหนึ่งละแบตเตอรี่มันไม่ได้อึดมากนะครับกับสมาร์ทวอชที่อยู่ในตลาดตอนนี้มันจะมีอยู่ สอง ฝั่งคือคำว่าสมาร์ทวอชกับฝั่ง Wear โอ เอส ถ้าคำว่า Wear โอ เอส เนี่ยนะครับผมใช้ Wear โอ เอส มาไม่ว่าจะเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นนะครับส่วนใหญ่แบตจะอยู่ได้ประมาณนี้ประมาณวันครึ่งนะครับแต่ว่าตัวรุ่นเล็กเขาเนี่ยนะครับอย่าง สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเนี่ยครับผมว่ามันมันค่อนข้างจะฟิตเวลาไปหน่อยบางทีเนี่ยเราอย่างผมเงี้ยบางทีทำงานเสร็จอยากจะไปกินเหล้ากับเพื่อนเงี้ยโอ้โหมันก็ต้องพะวงว่าแบตจะหมดหรือเปล่านึกออกปะอันที่สองคือเวอร์ชั่นของบลูทูธนะครับมันยังเป็นบลูทูธ สี่จุดสอง อยู่ซึ่งผมเองคาดหวังนะว่าเปิดมาน่าจะเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ละมีข้อแตกต่างอะไรบ้างนะครับ สี่จุดสอง กับ ห้าจุดศูนย์ เนาะเรื่องของการเชื่อมต่อหลายๆ device อะไรเงี้ยซึ่งการที่ใช้สมาร์ทวอทช์มันก็คงไม่ได้ไปต่อหลายๆ device หรอกแต่บอกเผื่อไว้ก่อนนะครับคือคือต้องบอกเผื่อไว้หลายๆคนซีเรียสเรื่องนี้ก็ว่ากันตามนี้เป็นบลูทูธ สี่จุดสอง นะครับไม่ใช่ ห้าจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบดีไซน์นี่จะเรียกเป็นข้อเสียไหมก็ก็คงไม่ใช่นะครับอย่างผมเองผมผมมองในรูป render มานะโอ้โหแม่งโคตรแรงบันดาลใจแต่พอเรามาใช้จริงๆเนี่ยนะครับลองเทียบ Apple Watch ของแฟนดูแล้วนะครับเอ้ยมันก็ไม่เหมือนกันนะอย่างแม้กระทั่งว่าตัวเล็กเนี่ยครับเทียบกับ Apple Watch ตัวเล็กอ่ะตัวเนี้ยใหญ่กว่าในราคาที่ถูกกว่าปุ่ม control ก็ไม่เหมือนกันนะครับของพวกนั้นจะเป็นหมุนๆใช่ป่ะอันนี้เป็นปุ่มกดนะครับสายก็ไม่เหมือนกันสายของ Apple Watch เนี่ยมันจะเล็กกว่านี้แล้วก็หมุดมันจะไม่ค่อยแน่นอันนี้มันจะแน่นกว่าแล้วก็ใส่ง่ายกว่าคือตอนแรกมันแอบดูคล้ายๆเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดไปลองดู detail แต่ว่าดูเผินๆเนี่ยคล้าย <laughs> รุ่นพี่เขาอย่าง สี่สิบหกมิลลิเมตรเนี่ยครับไม่เหมือนกันเลยตัวจอก็เป็น ทรี ดี Curve ตัวสายเนี่ยอันนี้ยิ่งไม่เหมือนกันแล้วใหญ่เลยนะครับสายตัวนี้มันจะแน่นกว่าแล้วก็นุ่มกว่าก็ก็ว่ากันตามเนื้อผ้านะครับอันไหนเหมือนก็ว่าเหมือนอันไหนไม่เหมือนก็ว่าไม่เหมือนนะครับอันนี้เป็นนานาจิตตังนะครับเรื่องของการออกแบบดีไซน์แล้วแต่คนชอบแต่โดยส่วนตัวผมนะอย่างเงี้ยผมว่าได้นะครับสำหรับผมนะผมว่าได้มันใส่แล้วมันดูแพงมันดูเป็นแบบมินิมอลอ่ะไม่รกรุงรังมากเป็นผู้ชายนะครับผมแนะนำให้เอาตัวเรือนสีดำดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ยังไงก็มีสีดำส่วนตัวสีชมพูเนี่ยนะครับอย่าง Pink Gold เนี่ยก็จะมีแค่ไซส์ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเท่านั้นนะครับซึ่ง Pink Gold เนี่ยผมเข้าใจว่าทำมาเพื่อผู้หญิงเนาะถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนะครับก็จะเป็นตัว glossy gold หรือว่าสีออกทองๆหน่อยอันนี้สำหรับคนที่อยากจะใส่แล้วให้รู้สึกว่าตัวเองร่ำรวย <laughs> ก็ใส่ glossy gold ก็ได้นะครับมันจะดูดูขับผิวมากกว่า ถ้าเป็นผู้ชายลุยๆ sport sport ผมว่าสีดำตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ราคาก็อย่างที่บอกไปรุ่นเล็กนะครับ สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็รุ่นใหญ่เขานะครับ 46มิลลิเมตรเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครั้งแรกของ OPPO นะครับที่ทำสมาร์ทวอชออกมาฟีเจอร์ที่ให้มาใช้งานได้จริงทุกอันนะครับถ้าผมไปลองเล่นมานะการออกกำลังกายเอ่ยการแจ้งเตือนเอ่ยรวดเร็วนะครับไม่มีหน่วงไม่มี delay แล้วก็ ยู ไอ custom ได้ผ่าน เอ ไอ นะครับซอฟต์แวร์ที่ทำมาก็ดีมากๆ ไม่ได้ว่าสักแต่ใส่ Wear โอ เอส มาให้ไม่ใช่นะครับสามารถ custom ตัว ยู ไอ ได้ให้มันเหมาะกับเรานะครับสามารถที่จะปรับแต่งหน้าตา ยู ไอ ได้นะครับ Fast Charge ที่ให้มานะครับก็ใช้ได้จริง ไม่ได้โม้อันนี้คือดีมากคือผมพยายามแกล้งมันหลาย ๆ ด้านแล้วเอาอะแดปเตอร์ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์มาลองเสียบที่จะขึ้น fast charge หรือเปล่า มันก็ขึ้นทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยคือโอเคดี อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับก็ต้องว่าตามเนื้อผ้าเนาะใครชอบก็ลองไปหาซื้อได้นะครับที่ช็อปใกล้บ้านคุณตอนนี้คงวางขายกันแล้วออฟไลน์ออนไลน์มีเพียบเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเผื่อใครอยากซื้อออนไลน์นะครับอันนี้คือเท่าที่ไปลองใช้งานจริงมา มันทำหน้าที่ของมันได้ดีสุดแล้วแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ชอบคือมันกันน้ำลึกด้วย <laughs> คือได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่รู้กันน้ำไว้ก่อนดีกว่านะครับพวก wearable พวกนี้มันมีโอกาสที่จะโดนน้ำง่ายกว่ามือถือ มือถือเนี่ยเราใส่ในกระเป๋าเราใช้ข้างนอกแต่ว่า Wear โอ เอส เนี่ยบางทีเราใส่กับข้อมือเราครับแล้วเราล้างมือล้างอะไรบางทีต้องถอดนาฬิกาอยู่นึกออกปะพวกใครที่เคยใช้ตัวสมาร์ทวอทช์สมัยก่อนมันต้องคอยถอดนาฬิกาครับอันเนี้ยกันน้ำลึก ห้าสิบ เมตรกันน้ำลึก สามสิบ เมตรใส่ไปเลยครับล้างจานอย่างพ่อบ้านใจกล้าอย่างผมเนี่ยใส่ล้างจานประจำนะครับเอ้ยสบายนะครับเออดีเหมือนกันก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันอยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับขอมาเลยข้างล่างเดี๋ยวจัดให้นะครับวันนี้ผมตั้มกับ OPPO Watch ทั้งรุ่น สี่สิบหกมิลลิเมตรแล้วก็ 41มิลลิเมตรขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับจุ๊บๆ